สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์โดย KruYing กฤติกาข้าวงศ์ค่ะ และเราพบกันในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเรื่องของประเภทของหินและการเกิดนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 หินข้อใดที่แตกต่างจากหินข้ออื่นก หินดินดาน ข หินแกรนิต ค หินทราย ง หินปูน ข้อที่ 2 หินอ่อนจัดเป็นหินชนิดตามข้อใด ก หินแปร ข หินอัคนี ค หินตะกอน ง หินแกรนิต ข้อที่ 3 หินชนวนแปรสภาพมาจากหินตามข้อใด ก หินอ่อน ข หินไน ค หินควอตไซต์ ง หินดินดาน หินที่นักเรียนเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นหินที่นำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือน หรือหินที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ เช่น น้ำตก ภูเขา ชายทะเล มีลักษณะที่แตกต่างกัน นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า นักธรณีวิทยาจัดจำแนกหินเป็นประเภทใดบ้าง นักธรณีวิทยาแบ่งหินตามลักษณะการเกิดออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ หินอัคนี หินตะกอน และหินแปร หินอัคนีเกิดจากการเย็นตัวของหินหลอมเหลวร้อนภายในโลกที่เรียกว่า Magma หรือหินที่หลอมเหลวร้อนที่ไหลออกมานอกโลกที่เรียกว่าลาวา เมื่อ Magma เคลื่อนที่อย่างช้าๆขึ้นมาตามรอยแตกของเปลือกโลก จะเย็นตัวลงอย่างช้าๆ กลายเป็นหินแข็ง การเย็นตัวลงอย่างช้าๆภายในโลกทำให้เกิดผลึกแร่ที่มีขนาดใหญ่ เช่น หินแกรนิต โดยหินแกรนิตเราจะสามารถมองเห็นผลึกแร่ควอตซ์ แร่เฟลสปาร์ และแร่ไมกาได้อย่างชัดเจน หินอัคนีบางชนิดเกิดขึ้นเมื่อภูเขาไฟปะทุ ทำให้ Magma ไหลออกมาทางปล่องภูเขาไฟ หรือรอยแตกของเปลือกโลก ลาวาจะเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ผลึกแร่ที่เกิดขึ้นในหินนั้นมีขนาดเล็ก เช่น หินบะซอลต์ ขณะที่ลาวาเย็นตัวลง ถ้ามีฟองแก๊สหนีออกมา จะทำให้หินที่เกิดขึ้นนั้นมีรูพรุน เช่น หินพัมมิส ส่วนลาวาที่ปะทุในสภาพที่อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมต่ำ จะเย็นตัวลงทันที จึงไม่มีผลึก เช่น หินออบซิเดียน เมื่อหลายพันล้านปีมาแล้ว เปลือกโลกเกิดการสึกกร่อน ผุพัง เนื่องจากลมและน้ำ ทำให้ก้อนหินมีขนาดเล็กลง เป็นกรวด ทราย และโคลน ซึ่งเรียกว่า ตะกอน ตะกอนจะถูกน้ำในแม่น้ำพัดพาไปสะสมทับถมกันในพื้นที่ทะเลสาบหรือมหาสมุทร เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า ตะกอนก็จะทับถมเป็นชั้นๆ มีแรงกดทับอันเนื่องมาจากตะกอนชั้นบน ทำให้ตะกอนชั้นล่างอัดแน่นจนกลายเป็นหิน ซึ่งเรียกว่า หินตะกอนนั่นเองค่ะ หินตะกอน เรามักจะพบซากพืชซากสัตว์ที่กลายเป็นหินอยู่ในหินตะกอน เราเรียกซากพืชซากสัตว์ที่กลายเป็นหินว่า ซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล ตัวอย่างของหินตะกอน เช่น หินดินดาน ซึ่งเกิดจากโคลนและดินเหนียวอัดกันแน่น หินทราย เกิดจากตะกอนของทราย หินปูน เกิดจากแร่แคลไซต์ หินกรวด เกิดจากตะกอนทรายและกรวดยึดกันด้วยวัตถุประสานตามธรรมชาติ หินยิปซัมหรือหินเกลือ เกิดจากแร่ที่ตกตะกอนจากน้ำทะเล หินแปร เป็นหินอัคนีหรือหินตะกอนที่เปลี่ยนสภาพไปเป็นหินอีกชนิดหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า หินอัคนีและหินตะกอนที่อยู่ใต้ชั้นหินใหม่ที่ทับถมกันมากขึ้นเรื่อยๆ ได้รับความดันสูง ความดันนี้ทำให้เกิดความร้อนสูงด้วย นอกจากนี้ หินอาจได้รับความร้อนและความดันจาก Magma ที่แทรกตัวอยู่ภายในเปลือกโลก หรือจากลาวา ทำให้หินร้อนมากแต่ไม่หลอมเหลว ความดันและความร้อนสูงภายในโลกนี้ทำให้หินอัคนีหรือหินตะกอนเปลี่ยนสภาพไปเป็นหินแปร หินแปรอาจเกิดจากหินอัคนีหรือหินตะกอนหรือหินแปรเอง ถ้าสังเกตหินแปรอย่างละเอียดจะเห็นลักษณะของผลึกหรือตะกอนถูกอัดเข้าด้วยกัน มีเนื้อแน่น แข็งขึ้นกว่าหินอัคนีหรือหินตะกอนที่เปลี่ยนสภาพมา ตัวอย่างของหินแปร เช่น หินไนท์ หินไนท์แปรสภาพมาจากหินแกรนิตและหินอื่นๆ หินชนวน หินชนวนแปรสภาพมาจากหินดินดาน หินอ่อน หินอ่อนแปรสภาพมาจากหินปูน หินควอตไซต์ หินควอตไซต์แปรสภาพมาจากหินทราย ช่วงเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียน ข้อที่ 1 หินข้อใดที่แตกต่างจากหินในข้ออื่นก หินดินดาน ข หินแกรนิต ค หินทราย ง หินปูน และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่หินแกรนิตนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 หินอ่อนจัดเป็นหินชนิดตามข้อใด ก หินแปร ข หินอัคนี ค หินตะกอน ง หินแกรนิต และคำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่หินแปรนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 หินชนวนแปรสภาพมาจากหินตามข้อใด ก หินอ่อน ข หินไน ค หินควอตไซต์ ง หินดินดาน และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ งองู หินดินดานนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูหญิงและห้องเรียนวิทยาศาสตร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ